สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn นะคะ และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกันนะสำหรับผู้ที่ถือว่าดวงเฮงรับวันที่ 16 ตุลาคม 2563 วันที่ 16 และวันที่ 1 ของทุกเดือนถือว่าเป็นวันที่ พวกเราหลายๆคนนะคะตั้งหน้าตั้งตารอคอยดูว่าใครจะดวงเฮงดูว่าใครจะดวงจูกันบ้างนะคะ คิวนี้นะคะเป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีกันย์จะขยับตัวไปไหนมันเริ่มดีหมดทุกทางมันเหมือนมีทางออกไปหมดเลยนี่ขอนอกเรื่องสักนิดนึงนะคะก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีกันย์ถือว่าเป็นลัคนาราศีที่ โอ้โหจัดอันดับ1ใน3ต้องมีลัคนาราศีกันย์ที่แย่สุดอะแต่ตอนนี้จัดอันดับ1ใน3มาลัคนาราศีกันย์ไม่ติดโผเลยเป็นไปไม่ได้คือชาวกันย์ขยับดีขึ้นมากๆเลยนะคะดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีกันย์ถ้าเราดูเจาะวันเลยเราจะยึดดาวพระจันทร์ค่ะแต่ถ้าเราดูเป็นเดือนเราก็จะยึดดาวพระพฤหัสนะแต่อันนี้เราจะมาดูกันเลยว่าวันที่16ตุลาคม 2563เนี่ยชาวลัคนาราศีกันย์มีโชคมีลาภอย่างแน่นอนเพราะดาวพระจันทร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณได้มาทับลัคนาพอดิบพอดีเลยนะคะชาวลัคนาราศีกันย์ใครไม่เฮงไม่รู้แต่ชาวลัคนาราศีกันย์เฮงแน่นอนนะนี่อีกดาวหนึ่งนะคะซึ่งเป็นดาวพระอาทิตย์ซึ่งมาจากเรือนวินาศยังมาทับลัคนาราศีกันย์ด้วยก็จะทำให้เกิดแสงเกิดสว่างขึ้นดาวพระราหูก็จะทำมุมกับดาวพระพุธแล้วก็ดาวพระจันทร์อีกต่างหากส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีกันย์มีโอกาสสำเร็จในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคมีโอกาสสำเร็จที่จะได้รับโอกาสดีๆจากหัวหน้างานมีโอกาสที่จะได้ลูกค้าหน้าใหม่ๆคู่ค้าดีๆเพื่อนร่วมงานดีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณมันจะเริ่มดีขึ้นสมัยไม่ได้บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณมันจะดีอย่างทันตาเห็นนะคะอันนี้ต้องฟังให้เข้าใจคือหลายๆอย่างมันเริ่มขยับดีขึ้นมันเริ่มขยับดีขึ้นจากที่เคยติดขัดเจรจาก็ไม่ได้อันนี้มันก็จะผ่านฉลุยมันจะเริ่มรู้สึกว่าโล่งอกโล่งใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอีกดาวหนึ่งดาวพระพฤหัสเป็นปทุมเกณฑ์ด้วยนะคะอยู่ในเรือนพันธุอันนี้โอ้โห เรียกได้ว่าดีจริงๆเลยดาวพระพฤหัสเป็นปทุมเกณฑ์แบบนี้ถือว่าเฮงมากๆเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ก็หมั่นทำบุญทำทานนะคะจะได้ส่งเสริมบุญจะได้ส่งเสริมดวงชะตาของคุณให้ไปสู่ในจุดที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะวันที่16ตุลาคมนี้นะคะก็ลองแต่พอนิดพอหน่อยหอมปากหอมคอนะอย่าลงทุนไปเยอะจนเกินไปเราเอาแค่สนุกสนานก็พอแล้วนะคะยินดีด้วยกับชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ